สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง NANOZERO นะครับผม วันนี้เราจะมาตอบ Q&A กันที่เราค้างกันมายาวนานเลยล่ะ <laughs> ผมค้างมากี่เดือนละ2 เดือนแล้วนั่นเองโอเคแม่งนานชิบหายเลยขออภัยจริงๆครับผม <laughs> โคตรนานเลยเจ้าของช่องไปทำอะไรเจ้าของช่อง ตายทั้งเป็นครับผมใช่ครับก็เลยไปสงบสติอารมณ์สักประมาณ เดือน2 เดือนนี่แหละครับผม เอาละครับเรามาอ่านคำถามแรกของคนดูของผมกันเลยดีกว่า Q&A ของอัสทอสนะครับผม หรือว่าในที่เรารู้จักก็คือฉีนั่นเองพี่ชื่ออะไรโอเคดูช่องผมมาประมาณเกือบปีแล้วก็นะ น่าจะเกินปีแล้วครับผม ก็ชื่อนาโนครับผมพี่อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ล่ะครับไม่บอกครับไม่บอกบ้านอยู่ที่ไหนบ้านอยู่บ้านคืออยู่แถวแถวภาคเหนือครับผม เดิน เดินไปแล้วกี่ก้าว พยายามจะนับอยู่นะครับ หายใจไปแล้วกี่ครั้ง ก็ไม่มั่นใจตัวเองเท่าไหร่แต่ก็ประมาณ400,000 ครั้งแล้วมั้งครับอันนี้กวนๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันกินข้าวไปแล้วกี่เม็ด6 7 8 6 7 8 6 7 8เลยคำถามแม่งกวนตีนเนาะ <coughs> คำถามโคตรกวนแล้วครับขอบคุณครับคือผมตอบไม่ได้6 7 8ใครตอบได้ก็สุดยอดแล้ว ขอบคุณครับผม <coughs> คำถามที่9มีบัญชีเกมกี่อันมีอยู่ราวๆประมาณ 4-5 อันครับผม10รหัสผ่านบัญชีธนาคารคืออะไรอันนี้ไม่ขอไม่บอกนะครับผมบ้านอยู่ซอยไหนบ้านไม่มีซอยครับ มีแฟนแล้วกี่คนอันนี้ไม่ขอไม่ตอบนะครับผม ข้อที่13มีชีวิตอยู่บนโลกนี้มากี่วันกี่ชั่วโมงกี่วินาทีแล้ว ก็หลายแล้วล่ะครับขี้เกียจเปิด Google เอาล่ะคำถามข้อ14เหยียบมดตายไปแล้วกี่ตัวโอ้ ไม่เกิน ไอ้ทั้งหมดที่ผมเขียน ไอ้ทั้งหมดที่ผมเขียนมากวนตีนเล่นเฉยๆยกเว้นข้อที่12ไว้แล้วกันตอบคำถามจริงๆก็คือเพราะเหตุผลอะไรถึงมาเป็นวีแล้วรู้สึกอยากย้อนกลับไปเตะปากตัวเองตอนไหนมากที่สุด ความรู้สึกอะเพราะอะไรถึงมาเป็นวีน่ะเหรอ เพราะว่า ในความคิดของผมก็คือมันแบบว่าน่าสนุกดีแล้วก็ความที่แบบว่า ตัวเราเป็นอิสระต่างๆนานานะ ผมก็แบบว่ารักอิสระแล้วก็ไม่ค่อยแบบผมไม่มีความกล้าพอที่จะแบบว่าแสดงหน้าให้ทุกคนเห็นหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะผม หน้าตาไม่ดีครับผม นั่นแหละครับผมในเรื่องนี่แหละปัญหาแล้วก็การแสดงสีหน้าท่าทางของผมถ้าเกิดผมเปิดกล้องล่ะนะ ถ้าเกิดผมเปิดกล้องการแสดงสีหน้าท่าทางผมก็จะแบบว่า แปลกไปนิดนึงครับ ผมไม่มองกล้องเลยผมจะมองแค่แบบว่าจอแล้วก็อย่างอื่นมากกว่านะครับผม แล้วอยากย้อนกลับไปเตะปากตัวเองตอนไหนมากที่สุด มันไม่น่ามี ถ้าเกิดจะมีก็ เป็นเรื่องส่วนตัวครับ เรื่องที่ผมเศร้าที่สุดนั่นแหละ เอาละครับผมคำถามต่อไปของคุณ XDY 9N พี่เคยได้โดเนทของคนดูไหมครับ ก่อนๆนะได้นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับลองเลย มาโดเนทก็ได้นะครับผม แล้วก็คำถามต่อไปของคุณกวิน Q&A พี่นาโนทำไมถึงตั้งชื่อตัวเองว่า NANOZERO ผมต้องย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณช่วงผมเบียวๆครั้งแรกชื่อช่องนี้ไม่ใช่ชื่อว่า NANOZERO นะฮะชื่อช่องนี้มีชื่อเดิมว่าTomato CH ใช่ครับผม แล้วก็เป็นพัฒนาการเป็น นู300 IQ นั่นเองครับผม และ ปัจจุบันนี้ได้ใช้ชื่อว่า NANOZERO เพราะว่าผมเห็นช่องฝรั่งที่ชื่อว่า Nano นั่นเอง ซึ่งมันมี ผมก็ชอบวิดีโอเขานะเขาแบบว่าเล่นสนุกดี เพราะแบบนี้ไงครับผมก็เลยตั้งชื่อว่านาโน2ทำไมพี่นาโนต้องทำตัวละครพี่นาโนเป็นปีศาจเงา มันก็ต้องย้อนกลับไปที่ตอนที่ผมเบียวอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่า นั่นก็เพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบปีศาจมากกว่าพวกฮีโร่ในตำนานอะไรพวกนี้ ผมชอบปีศาจเงาตรงที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ว่าตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยใช้ character ผมเป็นปีศาจเงา3พี่นาโนคิดว่าจะมี สมาชิกไหมแบบไลฟ์สดพิเศษหรือ คลิปพิเศษที่คลิปพิเศษที่มี แค่สมาชิกเท่านั้นที่ดูได้อาจจะมีแน่นอนครับผม4อะไรคือสิ่งที่ตั้งต้นพี่นาโนอยากเป็นวี ตอนแรกผมไม่ได้อยากเป็นวีหรอกก็อยากอัดคลิปลง YouTube ไปงงไปวันๆนั่นแหละครับผม แต่ก็ พอมันมี VTuber วีลอยอะไรพวกเนี้ยผมก็ ใช้อันนั้นอะทำให้แบบว่าในวิดีโอมีสีสันเพราะถ้าเกิดว่าในวิดีโอผมอะไม่มีโมเดล V เลยหรืออะไรประมาณเนี้ยมันก็จะแบบดูจืดๆไปหน่อยใช่ไหมล่ะสมมติถ้าเกิดผมเอาโมเดล V ของผมออกจากตรงนี้ แล้วมีแค่คลิปเสียงตรงเนี้ยพวกคุณจะดูกันไหมผมว่าพวกคุณไม่น่าดูหรอกครับผมใช่จากหลักการผมว่าพวกคุณไม่น่าดูหรอก ข้อที่5แล้วตอนช่วงแรกๆที่พี่นาโนเป็นวีลำบากมากไหมหรือเคยมีตอนที่ท้อใจอยากเลิกเป็นไหม ตอนช่วงแรกๆผมนะเหรอ ลำบากไหมก็ ผมทำสนุกแหละครับผม ก็เลยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ผมแค่บอกว่า มันสนุกมากเลยไปเล่นกับแล้วก็ถ่ายคลิปกับเพื่อนแล้วก็ คุยหัวเราะด้วยกัน มันก็เลยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่แต่ก็แบบมีช่วงท้อๆกันบ้างนะครับผม อย่างเช่นช่วงแบบว่าไลฟ์ Call of Duty ก็ตอนนั้นคือน้อยใจละเกือบจะปิดไลฟ์เกือบจะไปแบบว่าทำอย่างอื่นให้มันเป็นรูปเป็นร่างละ แต่ก็มีคน donate มาให้ผมก็เลยแบบว่ามีไฟในการทำต่ออะไรพวกนี้ นั่นแหละครับผมคือเรื่องราวของผมทั้งหมด เอาละ <coughs> คำถามของเราก็มีแค่นี้แล้วครับผมหมดแล้วนั่นเองครับ แล้วก็ เป็นว่าเดี๋ยวผมทำคลิป short แล้วกันในการประกาศแนวทางช่องใหม่ของผมนะ เป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า ทุกคน see you นะครับ